สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับ พามาตามต่องวดครับแนวทางของปู่38พี่น้อง งวดวันที่ 16 เมษายน 2565 ครับ งวดนี้มาฟังมาเบิ่งนำกันครับ ว่าปู่จะให้แนวทางตัวใดนะครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ ครับชุด7ตัวมา3ตัวของปู่นี่กับบ่พลาดเด้อครับท่านผู้ชม ครับเอางวดนี้ครับมาฟังมาเบิ่งนำกันครับว่าปู่38จะเน้นให้ตัวใดครับ
ใส่รถอะ
กราบนมัสการครับปู่
แปด
ครับ
แปดตัวเดียวอยู่นี่
8ตัวเดียว ครับ
แปดตัวเดียว
8ตัวเดียวเป็นชุด บนหรือล่างละปู่8เนี่ย
ชุดบน
ชุดบน
นี่ตัวนี้
เน้นที่8ตัวเดียว
ก็มาแปดอยู่ใช่ไหม
โอ้ครับ
มาแปด สองเอาสองไปใส่แปด
ครับ
สองกับสี่ มาสี่มาหยัก
แมนปูครับซีนี่ตัดได้เลยครับ
นี่ เอามาใส่สองเลย
ประกบกับ2
เนี่ย
ครับผม
นี่เป็นกับสองเลย
ครับ
สอง ฉันเห็ดหลายอันนี้เลย แต่ว่าฉันก็ถือคือเก่าแหละนี่
เฮ็ดเรียบร้อยเบิดแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับปู
นี่ ชุดล่างเจ็ดตัวเดียว
ล่าง 7ตัวเดียว
โอ้เจ็ดตัวเดียว
โอ้ครับปู
แล้วหันหนึ่งเห็นบ่ออก10
ครับปู
เจ็ดตัวเดียว
อันนี้ ชุดล่างตัวเดียว ที่7มันมาปูครับ
โอ้เขียนเลยสะดวก
ปูแต่ชุด7ตัวมา3ตัวเดี๋ยวปู
ไว้อยู่หันละ
อยู่ในนี่บ่ปู ครับ คนถามหาหลายนะปูเนาะครับชุด7ตัวมา3ครบ7ตัวมา3ตัว ครับ โอ้
นี่
ครับปู
เจ็ดตัว
อืม
3 4 6 7 8 9 2โอ้ครับปู อันนี้คือปู ไห่เลยมันบ่ครับ3 ตัว7
เงิน
8 2 8 2
ร่อง83บนทะเลเสีย
8 3บริเขียน
ค่ะ
ส่วนล่าง7 1 7 2 7 9 8 2ครับ
นี่ เอาตัว72
ครับปู
71 72บ่ได้คิดไว้ให้
ครับ ชุด7ตัวนี่ปู7นี่เด่นล่าง8นี่เด่นบนมันบ่ปู
เนี่ย
ครับ
มัน
และส่วน
ทั้งบนทั้งล่างเลย7กับ8นะ
ครับส่วนตัวประกบที่เด่นเนี่ย2กับ4ปูตัด4ออกไปเหลือ2อ๋อครับท่านผู้ชมนี่ครับ ครับ ปู38ครับผมชุด7ตัวมา3ตัวครับงวดวันที่16เมษายน2565ครับปู และมีตัวได้เด่นอีกปู
เป็น 82 83 อยู่คือเก่า
ครับ อันนั้นสูตรใดปู
ค่ะ
บนคือเก่านั่นนี่
ครับปู
283ร่องไว้
ครับ
เขียนไว้นี่ร่องไว้ 83
ครับ
ค่ะ
นี่เด้8มา8คือเก่า
ครับปู83ล่องไว้เหมือนครับ
ค่ะ
เห็นบ่มา
ครับปู
โอ้สองหัวนี่
เอาสองมันมาปูตัวที่ประกบมันบ่ครับ
ค่ะ
เออนี่
ปูให้เพิ่ม83เป็นตัวกันตัวร่องอีกตัวหนึ่งก็ปูเนาะบนเนาะ
เออ
ครับปู
ให้ครบสูตรแล้วแม่นบ่ค่ะปู่นี่
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดเลย
เบิดแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับ
เออไม่ใช่
มีส่ำนี้ ค่ะ
นี่ตัวนี้นี่ก็8ตัวนี้นั่นเดียว
ครับ
2 8 3คือเก่า
ค่ะ
อันนี้สูตรใดปู
บ่ผิด บนคือเก่านั่น
สูตรบน
เออนี่ นี่เดียวสอง
ครับ
มีสองมีสามมีแปดคือเก่า
ครับมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีแปด
เออนี่ไงมาคือเก่า
ครับปู
จะรอดคือเก่าอันนี้ก็
อืม
ค่ะ
ครับผม
มันมาเข้าตัวนี้คือเก่า
มาเข้าชุดนี้เนาะปูเนาะ
โอ้ตัวนี้ก็บ่ทันเฮ็ดตัว
ครับ
18นะนี่บางหัน18
ค่ะ
คือว่าโค้งสุดท้ายปูได้1718ป่ปู
แม่น
โอ้นะครับน่าเสียดาย
อืม
ให้17ให้ 17หลายโคตรให้ว่า17 บ่ได้ก็
ครับ เป็นเน้นที่ 17หลายมันบ่ปู ครับ
เป็นว่า17 18อยู่
อื มครับผม
นี่แหละนี่ตัวเดียวสองว่าหันนี้เด่น
ครับ
ค่ะ
สองแปดกับสองปูว่าสิมานำกันบ่มาตัวเดียวเอาแปดนี่วะ
อ่า ครับ
แปดไปใส่หนึ่งไม่ติด
ครับปู
18 พอดีแล้วก่อนก็ดีหกสองตัวมันว่าหกตัวเดียว
ครับ
5 0 5 7หวนสอง
สอง
ค่ะ
ครับ
ศูนย์บ่มีเอานี่บ่มีเจ็ดตัว
อืม
<laughs> ศูนย์บ่มีเอานี้เลย
ครับวันนี้ศูนย์บ่มีมันบ่ปู
บ่
ศูนย์นี่ตัดไปได้เลย
เจ็ดตัวบ่มา
เจ็ดตัวสูตรเจ็ดตัวปูบ่มี
ค่ะ
คือกันกับหาหันบ่มี
ศูนย์ ครับ
นี่มันสอง
ครับปู
สองกับศูนย์ศูนย์บ่มีอยู่หันเอา
ครับ
เอาสองตัวเดียว
ครับผม
คือแล้วบัด 82ตัวเดียว
อ่า ครับ
ค่ะ
อืม
782แล้วก็กลับเอากับ72นำก็ได้
ครับปู
ตัดเล่นเอาเนาะค่ะปู่เนาะ
72นะมันบ่แต่ว่าปู72นี่ให้ตารางนี่ปู
เออล่างนั้นมาทั้งบนทั้งล่างนี่ 7 7กับ8มาทั้งบนทั้งล่างเลยมัน
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าให้เน้นถ้าเน้นนี่คือเน้นแปดบนมันบ่ปู แม่นบ่ครับ
เออนี่เด้นี่เด้
ครับ
6กับ8มาหนึ่งตัวนี่
ครับ
ค่ะ
นี่คือกันนะนี่ มา8นี่เด้นี่เด้2กับ3เนี่ยอยู่นี่เอามาใส่8คือเก่า
ครับ ครับ ใส่แปดที่เราครับปู
กันมาก 6ก็
อืม
มีอยู่นี่
ครับ
8 6กับ8มาใส่ก็ได้อยู่เด้อนี่เด้อใส่มักเด้อ
อืม แมนปูสูตรเจ็ด
มานำกันได้
เออมากันเด้อนี่เด้อ
ครับ
6กับ8มาหนึ่งตัวอยู่นี่
ค่ะ
มันสิออกนำกันก็ได้
ครับปู
8 6 6 8ก็ได้
ปู แล้วปูเน้นตัวใด
ฮะ
ปูเน้นตัวใด
นี่แล้ว82นี่ 782 คู่เดียวนี่
แปดสองเจ็ดแปดสองคู่เดียวล่างนี่ปูมีตัวเน้นบ่ล่างนี่
ล่างนี่แหละ 1 7 7
7 7 1
7 1 7 2มีเท่านี้
7 1 7 2มีเท่านี้
เออมีเท่านี้
โอ้ครับปู
มีเท่านั้น
ครับ
อันนี้ก็ติดดีได้คู่หัวเด่นตัวสองตัวมาตัว
ครับปู
ค่ะ
ปู ฝันดีบ่
คู่หัวเด่น ฮะ
ฝันดีบ่งวันนี้
วันดีคือกับผู้ที่ถืออีกอยู่นี่งวดนี้ก็ได้
ปูจะถืออีกยุ่นบ่ครับ
ค่ะ
ปูฝันดีเลยครับท่านผู้ชมพี่น้อง
ค่ะ
ถืออีกครับ
ครับ
ผู้เอาไว้ได้อันเดียว
ครับ
แต่ว่าลอตเตอรี่มีก็เอามาให้ผู้
82
ค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ปูครับ ลอตเตอรี่82นะปูเนาะ
ค่ะ
ครับผม
มีเท่าใดเอาเบิดแม่นบ่ค่ะ
เอามาด้วยก็ใบ10 ใบ
9 ใบ 10 ใบปูว่าได้ครับปูได้ครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวหนูเอามาให้ค่ะ
ครับ ปูว่ากับ82นะครับ
มารวด10 ใบ
ค่ะ
ครับปู
82ตัวเดียว
82ตัวเดียวนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นน่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวหนูสิไปหามาให้ค่ะ
หลายสูตรไม่ว่าปูสูตรบนนี่ขึ้นเน้น8
เนี่ยแปดเลยมันหลายสูตรเรื่องเขาแปด
ครับปู
สองนี่ก็หลาย
ครับ
มันใส่ตัวเดียวสอง
ค่ะ
2นี่เป็นตัวประกบบ่ปู
เออตัวมาใส่ตรง
ครับปู
วางกับแปดตัวหนึ่งกับแปดตัวหนึ่งก็มาหนึ่งตัวนี้มาแปดตัวนี้มาหนึ่ง
ครับ ครับปู
หน้าที่เสียที่แปดนั่งหนักว่า โอ้ย
<laughs> ไปนัก 17บ่ครับปู
โอ้ย 17มาบ่
ครับ
ไผว่าไผปากว่าโอ้ยเจ็ดมีแล้วพันว่า โอ้ยมาแปดอยู่ดิ
<laughs> ครับผม
โอ้ยเสียดายอยู่นะ
ครับปู
อยู่นี่คันมีเจ็ดเพราะว่ามันมีแปดแม่มัน
ครับ
นี่แหละก็สิมักโอ้ย
ครับปู
ออกตัวร่องอีหลีบ้าที่เลขบ่ถือตัวนับจักเสีย
ปูสูตรล่างปูนี้เด่น7บ่
แม่นน่ะมาเจ็ด
เด่น 7ครับ
มาเจ็ดเลย
ในนั้นไม่เอาหรือเปล่าปู
บ้องหัน
ครับ
9 กับ 0
ครับ เอาครับท่านผู้ชมครับตามนี้ครับแคปเอาเด้อครับ
มันบ่ทันผิดจักเที่ยก็ยังว่าปูยังว่าอยู่
ปู 38ครับงวดวันที่16เมษายน2565ครับ
โอ้ดี
มาตามให้แล้วครับพี่น้องครับ3ตัวครับปูว่า782ครับ เน้นที่82 83เป็นตัวร่องเด้อครับผมครับล่างปูว่าให้ติดกับ7กับ8ไปครับ71 72 79 82
ว่าหันกับ 9 กับ 0 9 กับ 0หันปูว่ามัน
82จะมาทั้งบนทั้งล่างบ่ปู
มาทั้งหมดทั้งหลัง
ครับปูเน้นที่71กับ72ด้วยครับท่านผู้ชมกลับน้ำบ่ปู กลับไปน้ำบ่ครับ
บ่แล้วปูบ่กลับตรงๆเลย
ตรงๆเลยครับปูว่าบ่ต้องกลับครับ
มีเท่านั้นอยู่
เอาคลิปนี้บ่าวเฒ่าฝากไว้สำนีครับท่านผู้ชมครับขอให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับเงินไหลน่องท่องไหลเข้าครับ
ผู้ อยากกลับก็กลับเอาวะ ปูบ่กลับเด้
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ปูบ่กลับเด้
บ่าวเฒ่าฝากไว้สำนีสวัสดีครับ